ประตูนี้มันเปิดไม่ยากหรอกเราเห็นคนแอบมาทิ้งขยะเป็นประจำแหละ
โอ้ยรีบๆเฮ้อะเดี๋ยวมืดแล้วจะหาไม่เจอ โอ้ยอยู่นี่หรือเปล่า
มีบางอย่างไม่คาดคิด
ฮะ แสงอะไรอะ เอ๊ะหรือว่า ฮะ
อยู่หลังโรงเรียนของเรา
โอ้ยพอไม่มีเจ้าเปียกก็ไม่มีใครให้ลอกการบ้านเลย
หรือมันอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คิด
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก มาดูนี่แล้ว
มุกอะไรอีกล่ะเนี่ย ไม่ขำนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันอันตรายและน่ากลัว
นี่มันที่ไหนเนี่ยเอ้ย นี่มันตัวอะไรอะ
เหล่าร้ายแห่งความชั่วนามว่าดาร์กซีด แต่ในความมืดยังมีความหวัง
ป้ารู้ไหมครับว่ามีโลกจิ๋วที่มีสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วอยู่เต็มไปหมด มีทั้งฝ่ายดีที่คอยพิทักษ์ธรรมชาติและฝ่ายที่ไม่ดีที่เกิดจากขยะที่เราทิ้งเรี่ยราดเต็มไปหมดเลยถ้าเราไม่รีบจัดการปัญหานี้พวกฝ่ายดีจะถูกทำลายหมดและโลกของเราต้องแย่แน่ๆครับ
ผู้ใหญ่แบบป้าจิ๋วจะเชื่อเด็กอย่างพวกเราจริงๆเหรอ
เตรียมพบกับพวกเขา ผู้พิทักษ์รุ่นจิ๋ว
ประตูแห่งชัยชนะของพวกเรา <laughs> ถ้าตัวมันเล็กกว่ามันต้องแพ้พวกเราอย่างแน่นอน
จากทีมผู้สร้างชุมชนนิมนต์ยิ้ม
แต่ไม่ว่าจะจัดการมันมากเท่าไหร่ มันก็ยังขยายกองทัพออกมาได้มากขึ้นเรื่อยๆ
พวกเราทุกคนต้องช่วยกันจัดการกับปัญหาขยะตั้งแต่ต้นทาง
เมื่อขยะร้ายกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด
เพราะขยะที่พวกมนุษย์สร้างขึ้นมายังไงล่ะ
แล้วโลกใบนี้ก็จะเป็นของเราโดยแท้จริง
ภารกิจกู้โลกของฮีโร่ตัวเล็กๆจึงเกิดขึ้น
พ่อจ๋าเราจะกลายเป็นพวกดาร์กซีสจริงๆเหรอจ๊ะ
เราจะรีบหาทางกลับมาช่วยพวกนายให้เร็วที่สุดเลย
ข้าจะคอยดูว่าพวกมนุษย์ทำอะไรได้บ้าง
ทุกคน รีบจัดการมันเลย
MICRO MAN ปฏิบัติการพลังจิ๋วพิทักษ์โลก